สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ 20 มีนาคมวันอสมแห่งชาตินะครับที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีการจัดงานเชิดชูเกียรติวันอสมแห่งชาติเช่นเดียวกันนะครับ โดยในเวลา 9 นาฬิกานะครับ นายอดิพงษ์ธิติพิทยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขต 5 นะครับให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันอสมแห่งชาตินะครับ โดยในวันอสมแห่งชาตินะครับ เราจะมีพิธีเปิดป้ายอาคาร ที่ทำการชมรมอสมแห่งชาติ และก็เปิดงานวันอสมแห่งชาติประจำปี 2564 ณ โรงเรียนห้วยลาดพิทยาคมนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือท่านธาดาวัฒนปิยกุลผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดด้วยนะครับ โดยการจัดงานดังกล่าวนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเชิดชูเกียรติ ให้กับพี่น้องอสม และเผยแพร่ผลงาน ดีเด่นของอสม พร้อมกันนี้นะครับได้มีการประกาศเจตนารมณ์อสมพร้อม ชวนประชาชนฉีดวัคซีนโควิด -19 และในพิธีเปิดนะครับ ในพิธีเปิดที่ทำการชมรมอสมอำเภอห้วยลาดนะครับ ท่านอัครินทร์ ปิ่นมณีนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับท่านเป็นผู้แทนพระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ มอบ สิ่งของสนับสนุนเป็นวัสดุครุภัณฑ์อุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะครับให้กับชมรมอสมอำเภอห้วยลาดมูลค่ากว่า 60,000 บาทเลยนะครับ ซึ่ง กิจกรรมวันอสมแห่งชาติในวันนี้นะครับมีผู้เข้าร่วม มากกว่า 600 คนนะครับ
หน้าเข้าครับหน้าเข้าเข้าตลาด หน้าเข้า ท่านเป็นใคร ท่านเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม มาทำไม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน สู้แค่ไหน ตายเพื่อใคร ตายเพื่อใคร ชาติของใคร เฮ้
จบลงไปอย่างสวยงามนะคะสำหรับการแสดงของพี่น้องอสม สนวนนะคะที่ ทุ่มเทนะคะกำลังกายกำลังใจในการฝึกซ้อมเพื่อการแสดงชิ้นนี้มาโดยเฉพาะเลยนะคะขอเสียงปรบมือดัง
กิจกรรมในพิธีเปิดนะครับวันอสม มีการแสดงของอสมตำบลสนวนนะครับมีกิจกรรมมอบรางวัลอสมดีเด่น12สาขานะครับประจำปี 2563 และ 64 นะครับมอบเกียรติบัตรอสมหมอประจำบ้านนะครับปี 2563 และ 2564 นะครับกิจกรรมสันทนาการและก็รับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันนะครับซึ่งในช่วงพิธีเปิดนะครับหมอชาติก็ทำหน้าที่พิธีกรก็ เห็นจังหวะนะครับก็เลยเสนอให้ท่านสสนะครับ ผลักดันให้อสม ได้ค่าป่วยการ 2,500 บาทกันทุกคนนะครับท่านก็รับปากเลยนะครับรับปากว่าจะช่วยผลักดันให้อสม เราได้ 2,500 กันทุกคนนะครับก็เพราะว่าอสมเราทำงานตามนโยบายทุกอย่างนะครับทั้งดูแลประชาชนในพื้นที่ทุกด้าน ต่อสู้กับโควิด -19 เฝ้าระวังโควิด -19 แล้วก็นโยบายกัญชา 6 ต้นนะครับ และในอำเภอห้วยราชเราก็มีพื้นที่นำร่องปลูกกัญชาแล้ว2ตำบลด้วยกันนะครับก็ทำให้ท่านสสดีใจและก็บอกว่าจะดูแลพี่น้องประชาชน จะดูแลพี่น้องอสมและก็จะช่วยผลักดันให้ได้ 2,500 บาทกันทุกคนเลยนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับที่ พี่น้องอสมเรา ในวันอสมแห่งชาตินี้นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับอสมทั่วประเทศเลยนะครับถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาส นะครับจัดงานวันอสมนะครับเพราะบางแห่งก็จะไม่มีโอกาสเพราะว่ายัง ติดปัญหาเรื่องโควิด -19 นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็ช่วยกันผลักดันเลยนะครับว่า ท่านสมาชิกสภาผู้แทนท่านสจ.หรือว่าท่านผู้บริหารในพื้นที่นะครับ ท่านได้เป็นประธานในพิธีเปิดก็ช่วยผลักดันกันเลยนะครับช่วยเสนอท่านว่าให้ผลักดันอย่างน้อยๆนะครับก็ 2,500 บาทนะครับต่อคนนะครับเป็นค่าบริการเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะครับให้พี่น้องอสม ได้ทำงานโดยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมที่รักและเคารพทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากทุกคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับหมอชาติก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านเนื่องในวันอสมแห่งชาตินะครับขอให้ทุกท่านมีกำลังใจนะครับต่อสู้ต่อไปนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนและก็มีกำลังใจไม่ย่อท้อนะครับสู้ๆนะครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับ วันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณและสวัสดีครับ